เออ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ คือต้องบอกว่าแรงจนต้องกราบ อะไรนะครับ อ่า
ลองดูก่อนนะคือลองเปิดความแรงดูก่อน
โอ้ยเบาๆครับ ไม่กล้าขี่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel crazybikerthailand ในวันนี้อยู่ผมเอไบเกอร์บ้าๆคนเดิม
มันมันแรงขนาดนั้นเลย
ใช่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 
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ พี เค โอ นะฟักเกอร์ไบครับ
เอาแบบเอาแบบท่าแบบ advance กว่านี้
ไม่ไหวเดี๋ยวจะเหมือนเขาเกินไป
อ๋อ
สวัสดี
โอ้
อยู่กับ พี เค โอ
เออเหมือนเลยเหมือนเลย ขอขออนุญาตขออนุญาตพี่แจ็คด้วยนะ
Traction ผมเปิดไว้น้อยมากนะครับ
ปิดปิด
มันจะมีการยกหน่อย
ปิดโอ้ยไม่เอาไม่เอายกไม่เอายก
ไม่แต่มันตัดนะครับ เพราะว่ามันลบหนึ่งมันมันก็ตัดแหละ แต่ แต่มันก็จะยกบ้าง
อ๋องั้นเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดดีกว่า โอเคครับก็วันนี้ได้เกียรติจากคุณบอสนะครับคุณบอสคุณบอสให้เราลองเอ๊ะมึงจะตะโกนทำไมเนี่ยอีห่า ไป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 ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับไม่เคยคิดว่าจะได้ขี่รถราคาเป็นเอ่อคันนี้เท่าไหร่นะครับสามล้าน อุ้ยอุ้ยเบาะเบาะอย่างลื่น เบาะอย่างลื่นอุ้ยเบาะแบบเตี้ยมากเลยนะ นี่เขาถ้าเป็นไอโฟนนี่คือเท้าไม่ถึงนะสองข้างเนี่ยอันนี้อยู่พี่ดอนพี่ขิมแล้วก็พี่ บอสพี่เบล อันนี้พี่อันนี้น้องอะไรวะนี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกันตอนนี้อยู่ที่ปั๊มเชลตรงนี้เขาเรียกปั๊มเชลอะไรนะ ปั๊มเชลราชพฤกษ์
ชัยพฤกษ์เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่
อ๋อชัยพฤกษ์อ๋อ
พร้อมยังอ่ะ
อุ้ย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 เอาเอาเอาเลยครับอือ อุ้ยโหแม่งน่ากลัวจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองแบบเราลองแบบเบาๆอันนี้คือ up down ใช่ไหม quickshifter up down ใช่ไหม
คิดได้อย่างเดียว
up อย่างเดียว
อย่างเดียวไม่
โอเคครับโอเคครับ คือ เอา feeling แบบลองคล่อมแล้วขี่ก่อนนะ ก็โอเค แบบมันเบาะมันสั้นมากอะช่วงมันช่วงมันอย่างสั้นอะ ซึ่งเราก็แบบต้องนั่งหนีบถังเลย โอ้ย อุ้ยโหแรงจัด อุ้ยแรงมากอะ โอ้ โห โอ้ โห คือเมื่อกี้แบบ ได้ยินเสียงไอ้นี่เลยนะเสียงอ่ะ เรียกอะไรเสียงเทอร์โบอ่ะ สดจัด โอ้ สดจัด นี่นะเขาถึงแบบว่าเรียกว่า เป็นรถที่แบบ rare item นะครับน้องๆโอ้โหตตตต เดี๋ยวเราจะลองทำความเร็วดูสักนิดนึง อันนี้คือเปิดแบบเปิดนิดเดียวอะนะ เปิดนิดๆจริงๆ โอ้ได้ยินแบบได้ยินเสียงไอ้เนี่ยเสียงเสียงเทอร์โบปิ้วปิ้วปิ้ว ช่วงช่วงมันสั้นช่วงมันโคตรสั้นเลย โอ้ โอ้ เอาเป็นว่า เออไม่พูดมากแล้วกันนะครับ ดู ดูการขับขี่ไปแล้วกัน เดี๋ยว ขอขอใช้สมาธินิดนึง รถมันแรงแบบแรงมากๆอะครับ แรงเกินแรงแรงวัวตายควายล้มแรงชิบหายเลยอะครับ ดูดิดูดิดูที่มันพุ่งอะ อ่า โอ้ ไม่ไม่ไม่กล้าไล่เขาจริง ริงๆคือรถมันแรงเกินอ่ะ โอ้ โอ้ ตกใจเลยเมื่อกี้เขาเบรกกันอยู่ โอ้ยพระเจ้า โอ้ยกลัวแล้ว ไม่เอาแล้วใครจะรอผมได้เนี่ย กลัว อ๋อ เป็นเป็นบุญดาบกูแล้วครับน้องๆครับเป็นบุญดาบกูจริงๆ โอ้ยโคตรร้อนเลย ร้อนจัด ร้อนมากๆน่าจะ กลับรถ นะครับ โอ้ย โอ้ยบอกได้คำเดียวว่าโอ้ยไม่มีคำอะไรจะบรรยายเลยก็ดูที่ขี่เอาแล้วกันนะครับ ไม่มีคำบรรยายจริงๆ สุดมากๆไม่กล้าขี่ด้วย ดูดิดูดิโอ้โหอย่างพุ่ง ว้าวว้าวว้าว โอ้ สุด เออคือต้องบอกอย่างนี้ครับคือต้องบอกว่าแรงจนต้องกราบ โอ้ยเฮียแรงแรงแบบ แรงมากๆแรงแบบ คือผมไม่กล้าขี่อ่ะผมบอกตรงๆเลยว่าว่าผมไม่กล้าขี่คือพวกพี่เขาก็ขี่กันแล้วแบบผมก็ต้องแบบค่อยๆแล้วต้องบอกว่าคือ คือมันเป็นครั้งแรกด้วยก็เลยแบบ นะไม่กล้าขี่เลยต้องแบบปรับปรับปรับตัวเรียกว่าช่วงปรับตัวของรถก็คือขี่ได้ตาม ตามความสามารถของตัวเองช่วงเบาะคือมันจะอย่างนี้ไง และตรงเนี้ยมันจะสั้นมากๆนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะสั้นมากๆโดย โดยโดยสรีระตัวผมพอท่านั่งแล้วแบบ คือมัน มันจะไม่ค่อยมั่นคงเนี่ยคือถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมตรงนี้ขาก็จะเต็มและตูดก็จะดันพอดีซึ่งมันจะนั่งพอดี สำมันคือมันก็คือรถสำหรับคนตัวใหญ่แต่ด้วยตัวผมตัวมันเล็กเนี่ยก็เลย ก็เลยขี่ได้แต่ว่าอาจจะทำความเร็วนี่ก็ต้องอาศัยความแบบอาศัยความเคยชินนิดนึงอะไรเงี้ยนะ โหสุดยอดสุดจัดนี่คือมั่ง เรียกว่าอะไรอะ อวตาร เออสุดยอดอวตาร อ่ะบอส ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับพี่
โอ้ย
เป็นไง
โหดจัด แบบ
ไงพี่เอ
แรงเฮียแรงไม่กล้าขี่เลยอะ
มากผมขี่อ่ะแล้วพี่กลับไปขี่พี่เลยดิ เฮียนี่แม่ง
ช้าเลยอะ
ช้าไปเลย